โอเคครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านนะฮะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับ ตัวออปชันเสริมสำหรับ รถยนต์นะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือตัวเชื่อมต่อบลูทูธในรถยนต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ นะฮะ ไม่ต้องชาร์จแบต เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้ไปคุณสามารถเสียบนะครับ และดำเนินการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นหัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลนี่แหละนะครับ ในส่วนของเขานะครับ การใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่คุณนะครับ เอาไอ้ตัว อ่า หัวเสียบนะครับ ยู เอส บี เนี่ยก็ไปเสียบตรงวิทยุนะครับ เครื่องเสียงของรถยนต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสายตัว เอ ยู เอ็กซ์ หรือสายแจ็คเนี่ยเสียบจากตัวรับสัญญาณแล้วก็เข้าตัวช่องแจ็คของ อ่า รถนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราปรับโหมดของเครื่องเสียงของรถเราเนี่ยให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเสียงคมชัดนะครับ ไม่มีเสียงซ่า ไม่มีคลื่นรบกวนเหมือนไอ้ตัว รับบลูทูธแบบสัญญาณ อ่า เอฟ เอ็ม นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นบลูทูธเวอร์ชัน อ่า สามจุดศูนย์ นะครับ สามารถรับสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง สิบ เมตรกันเลยทีเดียว ที่สำคัญตัวนี้รองรับการโทร ผ่านมือถือด้วยนะครับ พูดผ่านมือถือได้นะครับ เสียงก็จะดังอยู่ในรถของเรานะครับ ความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ นะ แล้วก็มีสายแจ็ค สามจุดห้า มิลให้นะครับ นะ ซึ่งตัวนี้นะครับ การจ่ายไฟถ้าเกิดเราสตาร์ทรถ ไฟมันจะเข้าไปที่ตัว รับสัญญาณทันที เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ที่สำคัญนะครับ มันยังใช้งานร่วมกับเครื่องขยายเสียงอื่นๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุที่มีช่อง ยู เอส บี และช่องแจ็คเสียบนะครับ ปรับโหมดเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ได้หรือเครื่องเสียงต่างๆนานานะครับ ตัวนี้รองรับได้หมด เพราะว่ามันเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้หลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของรถยนต์นะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆนานาก็ใช้งานได้นะครับ และเห็นเขาบอกว่าสามารถเชื่อมต่อกับพวก คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องลองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ไปใช้กับรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่ไม่มีบลูทูธนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ย ผมจะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยนะครับ หรือใครจะสั่งผ่านเพจเราก็ได้นะครับ ทักมาที่เพจนักช้อปออนไลน์ได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสินค้า อีกตัวที่หลายคนสอบถามเข้ามากันค่อนข้างมากพอสมควรเลยแหละนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดมีสินค้าอะไรที่เป็นที่สนใจหรือใคร อยากรู้อะไรทักมาที่เพจเรานะครับ ผมจะทำคลิปแนะนำให้ในส่วนของคลิปถัดไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ